โอ้โฮ ช็อตนี้ครับผม รางวัลก้อนโตครับ Mega ครับผม 900 ครับ รางวัลใหญ่ครับผม อย่างนี้กำไรแน่ๆนะครับ โอ้โฮ รางวัลรวม 1,430 ครับผม กำไรเห็นๆครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับผม วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Mr. Lucky Channel นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Caishen Win นะครับผม ก็วันนี้ทุน 500 นะครับ สปินที่ 10 บาทนะครับ วันนี้ Target คือ 2 เท่านะครับผม ก็ไปกันเลยครับผม เอามาเลยไหม scatter มาเลยไหม โอ้โห อย่างนี้ไม่มาครับผม ไปต่อครับ อ้าว Y มาครับ Y หรือเปล่า J หรือ Y วะ งง ไปต่อครับ โอ้โห A มาครับผม ไป ตอนนี้เรารอ scatter อย่างเดียวนะครับ เรายังไม่ซื้อ free spin นะครับ เราจะลองปั่นไปก่อนนะ โอเค มา เฮ้ย ขออีกหนึ่งตัว โอ้โห ไม่มาครับผม มาไหม ขออีกหนึ่งตัว ไม่มาครับ ไปต่อครับ โอ้โห เกลือครับ ไม่มาครับผม เอ จัดไป โอเค ไปต่อครับ โอเคครับผม เรารอ scatter นะครับ จัดไประเบิด มาไหม ขอหนึ่งตัว ได้ไหม ขอหนึ่งตัว มาแล้วครับผม โอ้โห อย่างนี้ คูณ8นะครับ เราจะไปเลยนะครับ เราจะไม่หมุนลุ้นนะครับ ขอกำไรไว้ก่อนนะครับ มาไหม เอ้าโอเคระเบิด จัดไปครับผม โอ้อย่างนี้กำไรแล้วครับผม เหลือ free spin อีก6ครั้งนะครับ ไปต่อครับ คูณ8นะครับ เฮ้ย มาอีกหน่อย ไประเบิดครับ มาไหม A ครับ เอา Y มาครับ โอ้โห อย่างนี้มาครับ เอามาแล้วรู้ว่า เอา Y อยู่ก็มาดิครับ โอ้โห อย่างนี้บวกแล้วครับผม อย่างนี้ได้เกิน target มาแล้วนะครับ ได้กำไรแล้วผมจะไปต่อนะครับ จะไปต่ออีกสักหน่อยนะครับ โอ้โห ระดับซูเปอร์ครับผม 804 บาทครับ ไปต่อครับผม ระเบิดมา ไปครับ โอ้โห 1,204 บาทครับ บวกมันเลยครับผม แล้วเราก็รอแค่ scatter นะครับ ยังไงก็กำไรนะครับเกมนี้ ผมปรับเป็น 20 แล้วกัน ยังไงเราได้เกิน target มาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ผมจะลองเล่นต่อไปสักหน่อยนะครับ มาครับผม จัดไป อ้าว วืด อ้าว วืด ไปครับ ยังไงเรากำไรอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ เรากำไรมาเล่นนะครับ ไม่เป็นไรครับ มันต้องออกอีกนี่น่า โอเคครับผม ไป โอ้โห ไม่มาวะ ไม่มาครับ ถ้ามันลงไปต่ำถึง 1,000 ผมก็จะพอนะครับ ไป โอ้ เกมนี้มันสนุกจริงๆนะครับผม รอแค่ scatter นะครับ ถ้า scatter มาคือกำไรแน่ๆครับ เอา วายมา โอเค โอเค ไป ไม่มาครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าต่ำกว่า 1,000 คือผมพอนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ เสี่ยงครับ เริ่มไม่มาแล้วครับ อีกสัก3ทีอะ หรือว่าเราซื้อ free spin เลยดีกว่าไหม โอ้โห เริ่มไม่มาครับ ซื้อ free spin ดีกว่าครับ แต่ว่าผมจะปรับเป็น 10 บาทก่อนนะครับ เพื่อซื้อ 500 นะ ไป เลเวลผมอัพแล้วครับ free spin มาครับ ผมไปเลยดีกว่าครับ ผมไม่เสี่ยงนะครับ เอากำไรแน่ๆดีกว่า จัดไปครับผม ระเบิดมา เนี่ยครับ ถ้า scatter มายังไงก็กำไรนะครับ ก็แค่รอให้มานะครับผม จัดไปครับ ยังไงก็กำไรครับ อย่างนี้มาครับผม โอ้โห รางวัลก้อนโตครับผม 352 ไปต่อครับ โอ้โห 660 บาทครับผม โอเคครับ เราซื้อ free spin ต่อเลยดีกว่านะครับ ขอ 5 ตัวได้ไหม 4 แล้วครับ ขอ 5 ครับ โอ้โห ไม่มาครับผม ถ้ามา 5 นะครับ จะเป็น 10 คูณ 10 นะครับ โอเค ผมหมุนตัวนี้เพิ่มดีกว่า โอเคครับ คูณ 10 ครับ โอเคครับ แค่นี้ไปดีกว่านะครับผม แค่นี้ก็น่าจะได้กำไรนะครับ มาโอเคครับ มาไหม โอเคมาอีกแล้วครับผม เอา ระเบิด วายมาครับ มาครับผม รางวัลก้อนโตครับ จัดไปครับผม 510 บาทครับ เหลือฟรีสปิน7ครั้งนะครับ มาหน่อยนั่นแหละ ระเบิดขออีก โอ้โห 480ครับผม อีก4ครั้ง มาอีก เอมา รางวัลก้อนโตอีกแล้ว 205 บาทครับผม โอ้โห นี่กำไรเกินที่คาดแล้วนะครับ มาไหม โอเค เหลืออีก3ครั้งนะครับ 300ครับผม โอ้โห วืดครับ อีก1นะฮะ มาไหม ไม่มาครับ โอ้ แค่นี้ก็พอนะครับ 1,545 บาทครับผม ปรับเป็น 20 ครับ เราซื้อฟรีสปิน 1,000 เลยครับ ไปดีกว่า โอ้ ถ้าอย่างนี้มาแค่4ครับผม เราหมุนสัก1ทีไหม โอเค เราไปดีกว่า แค่นี้พอนะครับ เราอย่าไปโลภนะครับ ไป โอเค A มา Y มาครับ K ครับ 320 ครับผม จัดไป 500 ครับ โอเคครับผม รางวัลก้อนโตนะครับ ยังไงวันนี้ผมว่าผมพอดีกว่านะครับผม แค่นี้ก็กำไรแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆของผมออกมานะครับผม ยังไงนะครับ ฝากเว็บนะครับ pg slot ด้วยนะครับผม โอ้โห เล่นยังไงก็กำไรนะครับ เหลืออีก3ครั้งครับ โอ้โห วืดยาวๆครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้กำไรแน่ๆแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม